สบายดีทุกฐานเนาะตอนนี้บบาวเคซิมาอัปเดตเพื่อนที่สางด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะพี่น้องได้เบิ่งได้ชมพร้อมกับบ่าเคเลยเนาะตอนนี้กับสบปินเบ,บาให้พี่น้องได้เบิ่งขครัง้งแรกก่อนเนาะอันนี้โบแมนเ้อ กี่ตัวอะได้พี่น้องอันนี้เป็นอันนี้เป็นเฮือนของของหลานเนาะอันนี้เป็นเฮือนเป่าเคหลังนี่เนาะหลังสีเขียวอันนี้เป็นสีเขียวอ่อนเขียวแก่ตอนนี้เนาะเพื่อนน้อง พี่ที่แน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนลังนี่ก็สี่สางมาโดยน้ำผักลำแรงมาหลายปีแล้วพี่น้องกับเป็นหลายปีลยประมาณ3-4ปี เปิดจิสางมาได้ขนาดนี้เนาะหาเงินคนเดียวคนนี่ร้านคนนี้ก็ยังหาเงินคนเดียวคือกันเนาะกระจายสางยึติดกันเนาะยึติดกันเพราะดินมันแคบด้ดินมันหน่อยเนาะก็จายบริเวณนี้อันนี้ก็จิเป้นอีกที่หนึ่งอีกเป็นเจ้าหนึ่งเนาะเพราะว่ามันบ่มีที่ดินมันหน่อยเนาะต้องแบบว่า เบียดกันอยู่นี่หนึ่งมาถ่านไปชมเนาะพี่นอ้องอะไรเลยทเป็นต้นมะเขียบหรือว่าต้นน้อยหนาเนาะะหนาบ้านเ่อนบบาโอเคก็จะมีกกหมกต้นบางม่วงนำเนาะแล้วก็จะมีต้นมะขามนำเห็นบอก <c oughs> อีกประมาณปีสองปีกับเป็นหอมเนาะหนาบ้านมันกับบกคอยแดดตันไหนเนะานะถ่านไปชมเบาโอเคสิมาก็มาอัปเดตนะพี่น้องได้เบิงนะ่งเนาะกับ ทำงานน้อง <c oughs> มาหลายปีแลว้วครับได้ประมาณสักนีลยพี่น้องก็บสิบป,ประมาณนี้อันนี้ก็สิบเป็นปลูนสิปโปกปลากอพเ้อหรืยว่าหมา <c oughs> เอื้อยเป็นปลกเนาะ ยายทุเรียนไปเกินสิบป,ปกุก